ขอตัวยังให้เลย แย่แล้วเนี่ย
มันอยู่ที่เรา เราจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ไม่เป็นไรหรือจะไปไปมามาก็ได้
โอ้โหหัวทิ่มลงอย่างเดียวเลย
นี่พี่ลง ตาม ผมลองเบรกมือตอนลงเขาอะเบรกไม่อยู่อะ
เบรกมือเหรอ
ถูก
บ้าเบรกมือใครก็ใช้ตอนรถวิ่งกันเขาใช้ตอน ตอนจอด ตอนวิ่งมันเบรกไม่อยู่หรอก แรงแรงมันน้อย
คอนต้องรีบลงเขาอย่างเดียว
ตอนลงเขามานิดเดียวนะ
เออไม่รู้ว่าถ้ารถไหลอ่ะถ้ามีความแรงถ้ามันยังยังไม่ถูกหนีบนี่ถ้ามันยังไม่ถูกหนีบอะดึงไม่อยู่มันต้องหนีบให้จอดก่อนอย่างนั้นโอเคได้
อ๋อจ้า มีห่างเตียอยู่คนเดียวที่ไหน
ใช้ตอนตอนอะไรนะเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยดิ
เดี๋ยวก็พัง
คิดเลยอ่ะ
เบรก
โซน่าโซนั่งไม่กล้านั่งเลยอ่ะ จะตกเขา
เบรกมือเข้าไว้ตอนจอดอะแล้วหนีบมันจะหนีบอยู่ตอนนั้นแต่ถ้าวิ่งอยู่ไม่มีทางเลย ดึงยังไงก็ไม่อยู่ ตอน ตอนที่ เอ
สะพานมัน่เล็กวะ
อครั้งที่ไปลงดอยอินทนนท์ที่เบรกควันขึ้นนั่นน่ะ
สะพานหลักอยู่ดีมันเล็กอ่ะ อ้าวเหี้ยแล้ว
ไปดีกับแม่แม่ปางตรงนั้นน่ะ
ลุยน้ำด้วย
โอ้โหดึงดึงค้างสุดไว้เลยอ่ะ
ขี่ยาวอ่ะ
ไม่ยังไม่จอดอ่ะ
ได้พี่เหรอ
ไงควันขึ้นเลยตอน
เอ้ยเฮ้ยควันขึ้นเลยอ่ะ
เมื่อกี่ปีละสามสี่ปีแล้วมั้ง
ควันขึ้นเลย
โอ้ลุงวัดควันขึ้นเลย ข้ามห้วยแล้ว
เอาคลัตช์กระชากด้วยดึงเบรกมือนั่นแหละ
ไม่ฟังเลย
มันยังไม่จอดเลย เบรกมันไหม้ตอนนั้นน่ะ
ยังไม่มีใครถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวมอนเดี๋ยวข้ามห้วยแล้วนะ เขารับได้ไหมเนี่ย
ครับครับห้วย